ดีค่ะทุกคน วันนี้ขายไม่หมดนะคะ แต่ ก็ตามนั้นจ้ะ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับทำสิ่งเดิมๆด้วยหัวใจที่ใหม่เสมอนะคะ ทุกวันว่าเป็นวันที่ดีอยู่แล้วนะคะ วันนี้ดีมากๆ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 มากกว่าทุกวันเลยค่ะ ดีตรงไหนรู้ไหม คุณลูกค้าคุณลูกค้าตามมาจากใน TikTok แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ มาซื้อมาซื้อไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ กลับมาซื้อซ้ำอีกค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะโชคดีนะคะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะมาจากรามอินทราเลยใช่ไหม
น่ารักทุกคนเลยขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆนะคะอืมคุณลูกค้าบอกว่า กลับไปแล้วไปกินแล้วติดใจค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะน้องอาจารย์มาจาก TikTok ขอบคุณมากค่ะ
แม่ค้าไม่ได้หลงตัวเองนะคะ อร่อยจริงนะจะบอกให้ค่ะ
ลูกค้าอยู่นนทบุรีนะคะ คุณลูกค้าบอกว่ามาห้วยขวางต้องแวะกินนะคะ
ขอบคุณคุณลูกค้านะคะขอบคุณมากๆค่ะ
แวะกินร้านขนมปังปิ้งนะคะ
ปลื้มใจอะปลื้มใจสิ่งที่เราทำ
ขอบคุณมากๆค่ะโชคดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สิ่งที่เราพัฒนา สิ่งที่เรามุ่งมั่น ทุกคนเห็นความสำคัญแล้ว คุณลูกค้าเห็นความสำคัญ
น่ารักเชียร์น่ารักเชียร์น่ารักเชียร์
กับสิ่งที่แม่ค้าทำนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
น่ารักน่ารัก
ปลื้มใจปลื้มใจที่สุดเลย
นี่ขอบคุณมากๆนะคะ
ว้าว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  น่ารักทุกคนเลยคุณลูกค้าน่ารักทุกคนเลย
น่ารักอ่ะ
กล้องพี่ไม่ได้เป็นหนังใจที่พี่คิดเลยให้อภัยกล้องพี่ด้วยนะเจ้าคะ
แอบถ่ายรูป คุยโทรศัพท์กันแอบถ่ายรูป
ให้อภัยกล้องพี่ด้วยนะพี่ใช้กล้องเครื่องเดิมถ่าย
โหโทรศัพท์เครื่องนี้ของพี่ไม่แจ่มเลย
ให้อภัยด้วยนะคะ
ไม่เหมือนเครื่องที่ไลฟ์สด
น่ารักทุกคนเลย
พอหันมาดูอีกทีขนมปังไหมจ้า
ดูสิดูสิโมเมนต์ความน่ารักแบบนี้ขอบคุณ